สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube นะครับเมื่อนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ วันอาทิตย์นะครับมาเฮ็ดงานสวนนะครับ มื้อนี้ มื้อนี้ มาน้ำกันหลายคนครับแต่ว่าแยกกันไป นะครับ
มาเรียลากมาไม่ดีตัว รับไม่ได้เลย
ยืมอันข้างเทิงหน่อยจะดึงเชือกอันข้างเทิงครับถูครับ
อุ้มเอาอุ้มเอา
เออแต่ว่าอันข้างล่างเนี่ยพ่อทนอยู่ มึงเนี่ย กูมัดมัดน้ำพอท่านแล้วจะไปเพาะ เพาะเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับเมื่อนี้ กำลังขนถาดขึ้นรถนะครับ <coughs> นะครับบรรยากาศยามเช้า ผู้ก็จะไปแตงโมก็มีนะครับไปตุรกีก็มีนะครับแต่ว่าเมื่อนี้นะครับน่าจะไปเป็นเป็นการนะครับ กล้าเข่านะครับกล้าเพาะเข่านะครับ สี่คนนะครับเทียนอยู่นะครับก็ไอ้ไส้เพิ่นทั้งคนนะครับ เบิ่งนะครับว่าวิธีการเฮ็ดจังไรนะครับเนาะ นะครับ เต็มรถนะครับถาด อาญะเลยนะครับขนขึ้นเสร็จเมื่อกี้นี่นะครับ ไปครับนำไปเบิ่งครับวิธีการ เพาะเขานะครับกล้าเขานะมันจะเป็นจังไงนะครับผม นะครับตอนนี้ล้อหมุนแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> นะครับถาดเต็มนะครับ ถาดเต็มนะครับถาดเต็ม โอ้โหงาใหม่ <laughs> มกไก่นะครับ มกไก่นะครับก็มองสิไปเพาะนะครับ บรรยากาศ ตอนเช้านะครับ บรรยากาศตอนเช้าในเกาหลีนะครับเออนะครับวิว จะเห่านะครับเห่าอันนี้เห่าแตงโมนะครับแตงโม เห่าแตงโมนะครับ อืม อันนี้นะจะปลูกแตงโมครับเบิ้งเลยนะครับเบิ้งการ ว่างปูผายางนะครับแตงโมแน่นอนนะครับ
อ่านบอกแล้ว
นี่คือรัดเป็นอย่างนี้
เอาเอาดินก่อน มันเอารถเอามันมาแล้วมันยังไง มันเอาเครื่องข้อเก่ามา เดี๋ยวเจ้ามันเอาเครื่องข้อเก่ามา
เอาเครื่องเข้าไม่ต้องลงเดี๋ยวใส่เครื่องเลย เออ เรียกอะ เรียกเรียกดีละ แล้วมัน
เครื่องข้อเข้าลงเลยตรงนี้แล้วข้อเข้า
จะไม่ได้ จะไม่ได้ยกไก่เนาะพี่เนาะ
เออ ตรงนี้ก็ได้เครื่องเนี่ย เพราะนี่ยกถาดเข้าไปเลย
นะครับ ตอนนี้นะครับก็เตรียมดินนะครับเตรียมดินมองว่างถาดนะครับ มองว่างถาดนะครับถาดก็เต็ม เบื้องนี้นะครับอ้าวปิด นะครับ เครื่องอ่าเพาะเมล็ดเข่าครับเพิ่งประกอบได้นะครับ ประกอบยากอยู่ครับ ลูกน้องก็เถ่าแก่เกือบมันตีกันนะครับ <laughs> นะครับ ไม่ได้ใส่มือนะครับใส่เครื่อง แล้วครับยกถาดไปว่างหมดนะครับมองรถปั้นหมดแล้วครับบาทนี้ นะครับ เครื่องเครื่องบ้านเดินครับ
เติมดินเติมอะไรให้มันสบาย
นะครับ อันนี้มีอันนี้นะครับมีเข่าแล้วนะครับ
ใจ ยกไม้ถูกพี่แบ๊กอะไรเลย
มีเข่ามีดินโป๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ อันตัวนี้
ให้มันค่อยๆไหลลงของมันเรื่อย
ใช่ อยู่มันคอยมันคอยดูค่าใส่ข้าวแล้วก็เอายกดิน
นะครับ อันนี้คือตอนนี้คือ อ่าขบวนการนี้คือเม็ดเข่าลงไปนะครับแล้วก็ดินตัวนี้
สำหรับดินเต็มถาด
โป๊กไว้นะครับตัวพุ่นเป็นดินห้องพื้นนะครับ
ที่เหลือปอดป้อนอย่างเดียว
เป็นดินห้องพื้นนะครับตัวนั้น นะครับถาด
ไหนว่าน้ำมันไม่มีอ่ะล้นไม่ออกนู่นอีกแล้วเนี่ย
ให้หมดมือ หมดมือนี่ นะครับโอ้นะครับพนักงานเดินงานนะครับดมยาดมแล้วนะครับตอนนี้ <laughs>
ชกก่อนชก
เบิ่งเอาไว้นะครับนะผู้ใดที่จะมาเกาหลีนะครับ บ่มีครับงานสบายขั้นสบายกะคือสีบ่จ้างคนไทยนะครับ <laughs> กดดันนะครับกดดันตลอดครับ บ่มีครับงานสบายครับขั้นว่าเกาหลี
ภาวะเสี่ยงตีกับเท่าแก่ เพราะกล้าเข้า
<laughs> มามามาพี่น้อง
เพราะกล้าเข้า
เมื่อนี้มาหลายคนอยู่นะครับเมื่อนี้
แม่ตัวดีแล้วเลยชอบผู้หญิงอ่ะ
แต่ว่าแยกกันไปนะครับ ผู้ชายห้าคนนะครับผู้หญิงสี่คนนะครับ
ร้อนแม่มาร้อน
สองคนไปแตงโมนะครับ อีกสองคนไปมะเขือเทศ
แม่หลุนมาปลอก
สองคนมาเฮ็ดงานเดือนนะครับ
มาหาแบกหาเงิน
เดือนถาดเข่านะครับเดินถาดเข่า
กินหนาหรอ
ผมทำกับข้าวกิน
อีกสามคนนะครับไปเกลี่ยดินนะครับ เกลี่ยดินปลูกตุรกีนะครับที่ผมลงไปแล้วนะครับคลิป
มีเวลามีมากหกหมื่น หาย
คลิปที่ผ่านมานะครับไผ่บ้านเบิ้งกะย้อนขึ้นในเบิ้งได้นะครับผม
เดี๋ยวจะลองตรงนี้แล้วค่อยว่ากัน ตรงนี้ที่มันต่ำแล้ว
นะครับ นี่นะครับหัวหัวงานนะครับหัวงานการ นะครับยัดถาดนะครับ นะครับ ดีนะครับเพราะยังใส่เครื่องนะครับ ปีกายเนี่ยว่าเอาค้นทำเอาครับแห้งลำบากกว่านี้ท่านว่า ครับ ตัวนี้เป็นดินห้องพื้นนะครับไหลมานะครับไหลมา ตัวนี้จะเป็นน้ำนะครับน้ำลดให้เปียก นี่เม็ดเข่านะครับเม็ดเข่าตกลงมานะครับแล้วก็มากองไว้แล้วก็ยกไปพุ่นนะครับ
เขาจะเอาห่างกันไหมล่ะ
ครับถุงขายที่โรงงาน
เกิดประโยชน์
ไม่ได้ก่อนเลย ผมเอา ผมมันแจกว่ะครับ
งานเดินกันดี
วันนี้ไม่มีค้าง ต้องอยู่กับมันให้ได้
อาจารย์เป็นยังไง
เอายัง
ดูแล้วยำดินเมื่อยเนี่ย
มามา เขาได้เขาถือถาดก่อนนะครับ
อยู่กับโลกนี้ให้ได้ แค่ดินพวกนี้ลงไหมดินไม่ลง พอพอหน่อย โอ้ดินไม่ลงว่ะ เยอะไหมล่ะ มันเยอะก็เร่งอีกแค่ เดี๋ยวมันจะแหกแผ่นดินขึ้นเกิน อืมขาดแตกอีก
ครับ ข้างภูเขาครับ วิวงามๆ ข้างวัดครับ โอ้ยข้าวเหนียว นี่ครับกับข้าว
เออไป
เรา
ทาง ไม่กัน
เรากินไม่ได้นะครับเกาหลีเถ่าแก่เขาเจ้าเห็นนี่ต้มตัวครับอืมน้ำผลไม้อ่ะน้ำผลไม้มาดู อ่ะน้ำผลไม้ได้ครับ
โอ้ เยอะเกิน
น้ำผลไม้กินได้ครับเถ่าแก่เกาหลีเพิ่นบอกว่า
อ่ะพี่เอาบ่ เจ๊เจ๊
บ้าโบกเดียว สุดยอดเลย
ขนาดเยอะนั่นน่ะซัดโบกเยอะหมด
โอ้ย แดดตอนบ่ายครับบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ดีลูกคุณพาไปหาหมอ
야, 박사 누가 코로나 누가 걸렸어?
อืม
없어? 우리는 저기가 걸려왔지?
ตุ๊กตา
땅 마누라. 땅 마누라가 걸려갖고 와갖고 터진 거야.
เออ
โอ้ย ตอนบ่ายแดดฮ้อนขนาดครับ ตอนเช้าแล้วบรรยากาศน่ารักเลย ตอนบ่ายนี่น่าสั่งขนาด นะครับ ตอนนี้บ่ายสี่โมงครึ่งนะครับในที่สุดก็เสร็จจนได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เก็บของขึ้นรถเตรียมกลับบ้านแล้วนะครับ อันนี้เพิ่นคุ้มผ้าไว้เพิ่นจะสูบน้ำใส่นะครับให้น้ำท่วมเลยนะครับ เดี๋ยวก็รอมันปรุงนะครับเพิ่นยังสิมาดึงผ้าออกนะครับผม ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับ เลิกงานแล้วครับบ้านนี้กลับบ้านนะครับเด้อบ้านนี้เด้อ กลับบ้านกลับบ้าน เดี๋ยวออกมาซุ่มสี่ซุ่มหานะครับหอยผสนเนี่ย
ชนนะครับ
ชนอย่างเดียวเลยครับเลย มัดดีป่ะข้างหลัง
โอเค บ้านครับวันนี้แต่แต่วันครับ
เอาเสียงยังต้อง
งานก็จัด เข็มขัด
เด็กผู้บอกลง
เออ
ที่สุด
ไป
โอ้ยซาขับรถกับขับรถเปลี่ยนน้อพี่น้องเลย นะครับ ครับแล้วครับป่านนี้ครับ เอ้าเข่าเส้นทั้งหลังเลยเนาะเนาะ นะครับเพื่อนี่ก็เป็นการมาเพาะเข่านะครับ เสร็จแล้วนะครับเนาะ เสร็จแล้วก็ ขอลากันเท่านี้นะครับคลิปนี้ผมครับนุ่มสกลคนสว่างในต่างแดนนะครับขอลา นะครับ กันด้วยเพียงเท่านี้นะครับเนาะท่านถือใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิป ใหม่ๆนะครับนะ เอาสวัสดีนะครับ ขอบคุณครับ